สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งาน หนึ่ง คัน อัลติสรถบ้านแท้นะครับ กับเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถบ้านแท้แน่นอนไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ และก็ไม่เคยชน Toyota Corolla Altis เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้นะครับ มือเดียวป้ายแดง คันนี้ผ่อน สี่พันสามร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่เคยชนชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สีขาว อัลติสรถบ้านแท้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ คันนี้สีสวยเงางาม เงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆยางใหม่ ใช้กันได้อีกยาวเลยครับ สนใจมาชมได้เลยครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยรถคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้สวยไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูได้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะครับ ราคาสภาพแบบนี้ถูกใจใครหรือไม่นะครับ เรื่องความทนทานเป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับสำหรับ อัลติส และคันนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ ใครที่ชอบเข้าใจนะครับ พันแปดร้อย ก็จะได้แรงนะครับ ออกตัวก็จะขึ้นง่ายๆหน่อย มาจัดไปเลยครับ ราคาสภาพแบบนี้ รับรองไม่ผิดหวัง ผมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ อัลติสรถบ้านแท้ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชน ไมล์แท้ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ใครเครดิตดี จัดได้ล้นๆไปเลยครับ เหลือเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น ก็ยังได้นะครับ คันนี้มาชมดูได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาและสภาพห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ มีรถมาลงทั้งวันนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คันนี้ไม่ถูกใจรอคันหน้านะครับ และลองดูเครดิตการทำงานของผมนะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถมาฝากสมาชิกแบบเน้นๆนะครับ คันนี้เอกสารครบ รถสวยสภาพไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับเงินสด ราคานี้ถูกใจโทรเจรจามาได้เลยครับ ผ่อนได้สดได้ ใครที่สนใจนะครับ เอาติดรู้กันครับ ทนทาน ดูแลง่าย ใช้กันได้สบาย นี่เลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยสภาพคัด เช็คเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียม และความชอบที่ท่านมีนะครับ